โอ้โห ต้องไล่กันแล้วหรือเปล่า เจมี่คาร์ราเกอร์ช็อกนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยไม่รักสล็อตเหมือนรักเจอร์เก้นคล็อปนะครับ เจมี่คาร์ราเกอร์กูรูคนดังครับ เชื่อว่าอาร์เนสล็อตพี่โหน่งกุนซือลิเวอร์พูลคนปัจจุบันเนี่ย จะยังไม่โดนเด้งออกจากตำแหน่ง แต่คงไม่ได้รับความรักจากกองเชียร์เหมือนเจอร์เก้นคล็อปนะครับ เพราะว่า โอ้โห คล็อปเนี่ยพาลิเวอร์พูลกลับมาสู่ยุคเจริญรุ่งเรืองในยุคของความยิ่งใหญ่นะครับ ปีที่แล้วทางด้านของสล็อตเองก็ได้รับเขาเรียกอะไรมรดกตกทอดจากคล็อปนะครับได้ของดีจากคล็อปหมดเลยในฤดูกาลฤดูกาลแรกนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยก็โดนวิจารณ์นะเยอะพอสมควรหลังจากโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่าระเบิดถังคาบ้านครับ ศูนย์สาม คาแอนฟิลด์แตกระบ้มเลยนะฮะแพ้เป็นเกมที่หกจากเจ็ดนัดหลังนะทำให้ตกมาอยู่อันดับสิบสองบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสิบปีที่พวกเขาอยู่ครึ่งล่างของตารางนะครับ เมื่อถูกถามว่าสล็อตเนี่ยจะโดนไล่ออกหรือไม่นะครับในฤดูกาลนี้ทางด้านเจมี่คาร์ราเกอร์บอกว่าอืม ไม่นะ ไม่ได้อยู่ในใจตลอดฤดูกาลนี้หรอกแต่ผมต้องพูดว่า ผมได้คุยกับบางคนหลังจบเกมกับ Forest แฟนๆเพื่อนๆครอบครัวและวิธีการที่พวกเขาคุยเกี่ยวกับสล็อตมันทำให้ผมช็อกนิดนึง มีความเคารพอย่างสูงกับสิ่งที่เขาทำเมื่อฤดูกาลก่อนการคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลแรกที่คุมมันค่อนข้างพิเศษเลยแหละ แต่ผมมีความรู้สึกที่ว่าเขาไม่ได้รับความรักและการสนับสนุนแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนที่เจอร์เก้นคล็อปมีมาตลอด คล็อปมีช่วงเวลาย่ำแย่บ้างมีตอนหนึ่งที่เขาแพ้หกเกมรวดที่แอนฟิลด์แต่ไม่มีตอนไหนเลยที่ผมรู้สึกว่ามีการพูดถึงเรื่องสถานะของเจอร์เก้นคล็อปในแบบที่ผู้คนพูดถึงสถานะของอาร์เนสล็อตตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับผมแล้วมันไม่มีอ่าขอไป สำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ควรมีความคิดหรือการพูดถึงว่าผู้จัดการทีมคนนี้จะตกงานในฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเจมี่คาร์ราเกอร์ช็อกแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ได้รักนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับสล็อตเนี่ยเหมือนกับที่ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปได้รับนะครับแต่ก็ต้องดูนะว่าโอ้โหคล็อปเนี่ยเขามีทุกอย่างให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาทำลิเวอร์พูลสร้างขึ้นมาครับเขาเรียกความยิ่งใหญ่กลับคืนมาให้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ พาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกคว้าแชมป์ ยู ซี แอล นะครับบอลถ้วยภายในประเทศคล็อปทำมาให้หมดแล้วนะครับทุกคนก็มีความสุขในตอนนั้น ทางด้านของเอนโซมาเรสกานะครับก็สอนเอสเตวาวิลเลียนนะครับอย่าเพิ่งเอาตัวเองเนี่ยไปเทียบกับลามินยามาลนะครับ เอนโซมาเรสกาครับกุนซือเชลซีแนะนำเอสเตวาวิลเลียนครับลูกทีมตัวเก่งไม่ต้องแคร์กระแสเปรียบเทียบจากภายนอกที่เอาเอสเตวาเนี่ยไปวัดกึ๋นกับลามินยามาลสตาร์ของบาร์ซ่าบอกแค่ว่า เองเนี่ยสนุกกับการเล่นฟุตบอลแล้วก็แน่วแน่พัฒนาตัวเองก็พอ ทั้งเอสเตวาแล้วก็ยามาลเนี่ยอายุสิบแปดปีเท่ากันแต่ทางด้านของเอสเตวาเนี่ยเพิ่งย้ายมาเล่นที่ยุโรปเมื่อตลาดซัมเมอร์ผิดกับยามาลเนาะที่แจ้งเกิดกับบาร์ซ่ามาสักพักละทั้งมีไฮไลท์ตำแหน่งแชมป์ยูโรสองพันยี่สิบสี่ในนามทีมชาติสเปนด้วยสำหรับยามาล นั่นทำให้สื่อสเปนเนี่ยพยายามเปรียบมวยกันนะเปรียบแบบปอนต่อปอนนะเพราะทั้งสองทีมเนี่ยจะเจอกันในคืนนี้สำหรับเชลซีกับทางบาร์เซโลนานะครับเวลาตีสามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่ามาเรสกาเนี่ยรีบดึงสติแข้งอย่างเอสเตวาว่าอย่าหลุดสมาธินะครับ มาเรสกากล่าวในงานแถลงความพร้อมนะก็บอกว่า เอสเตวาเล่นในระดับสูงอยู่แล้วและได้ลงเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติบราซิลเขายังเด็กมากและแน่นอนว่ายังสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เรามีความสุขกับเขามากเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่รักฟุตบอลที่ได้ดูผู้เล่นอย่างเอสเตวาลามินยามาลแล้วก็เปรดี้ลงสนามพร้อมๆกัน เราดีใจที่เอสเตวาลอยู่กับเราเอสเตวาลจะเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรแห่งนี้ในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาในตอนนี้ก็คือต้องสนุกกับฟุตบอลต้องมีความสุขและไม่คิดที่จะเก่งกว่านักเตะคนนี้หรือคนนั้น แค่ ต้องเก่งกว่าตัวเองในทุกวันทำงานหนักและพัฒนาตัวเองหากทำได้แน่นอนว่าจะเป็นนักเตะระดับหัวกะทิของสโมสรแห่งนี้ จากด้านของ Asian Handicap นะครับเชลซีต่อนะต่อปอนะครับคืนนี้ก็ถือว่ารอลุ้นแล้วกันนะครับว่า จะมันแค่ไหนนะ คืนนี้มาเตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะถือว่าทีมใหญ่หวดกัน สำหรับทางด้านของเชลซีกับบาร์เซโลนารอลุ้นครับมันแน่นอน อาร์เซนอลแกนนำครับล่าลายเซ็นของวาสครับหัวของมักเซนะครับรายงานข่าวจากแอฟริกาฟุตนะครับบอกว่าสโมสรอย่างอาร์เซนอลคือหนึ่งในทีมใหญ่จากพรีเมียร์ลีกครับที่แสดงความสนใจกองหน้าอย่างโรบินิโอวาสนะครับหัวหอกดาวรุ่งของโอลิมปิกมักเซหวังให้เกิดการแข่งขันตำแหน่งเบอร์เก้านะครับ รายงานบอกว่าดาวยิงเลือดนะเลือดแอฟริกาอะไรเนี่ยโอ้โหถือว่าก้าวขึ้นมาเป็นตัวใช้งานของโอลิมปิกมักเซนะครับภายใต้การผลักดันของโรเบโตเดแซบี้ ผลงานทุกรายการ สิบสี่ นัดทุกรายการทำได้ สี่ ประตู สอง แอสซิสต์คว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ของสโมสร ราคาประเมินจากสัญญาที่เหลือถึงมิถุนายนครับอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโร นะอยู่ในเกณฑ์ที่อาร์เซนอลเนี่ยจ่ายได้นะครับ กรณีที่วาสมาที่อาร์เซนอลครับก็เท่ากับว่าอนาคตของกาเบรียลเจซุสกองหน้าจอมเดี้ยงอาจจะนับถอยหลังเรื่องของการอำลาสโมสรนะครับ นอกจากอาร์เซนอลแล้วยังมีเชลซีแล้วก็ไบรตันสองทีมจากเมืองผู้ดีที่หวังอยากได้ลายเซ็นของอืมคนนี้ครับวาสนะครับ ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ ยี่สิบ เช่นกันก็คงต้องรอดูผลงานในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเนาะที่เจอกับนิวคาสเซิลประกอบกับการตัดสินใจด้วยนะครับอ่าไม่ใช่ดาวเตะจากแอฟริกาขออภัยด้วยนะครับ นักเตะของฝรั่งเศสนะครับสำหรับทางด้านของโรบินิโอวาสนะครับโอ้โหหอกดาวรุ่งของโอลิมปิกมาร์เซย์นะขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่อ่านว่า อยู่แอฟริกานะครับ อ่ะก็ถือว่ารอติดตามได้เลยนะครับรอติดตามได้เลยสำหรับนักเตะรายนี้ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่สำหรับโรบินิโอวาสนะครับหัวหอกของมาร์เซย์เนาะอ่านะอาร์นอนให้ความสนใจประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบยาวๆกันเลยทีเดียว